โง่ไอ้เหี้ย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมกองทัพนะครับวันนี้อยู่ใน 4kings อันใหม่นะ ผมมาย้ายมาประเทศใหม่แล้วอยู่ที่ 4kings ลูแปง ใช่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปตีเลยตีทุกอย่างอ่ะยำทุกโรงเรียนอ่ะไปตัวเดียวด้วยกูไปตัวเดียว อ๋อ <laughs> กูตายอ่ะ What the fuck? นั่นแหละ ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยรับจังวะ บุกกระหนกเว้ย มึงจะเอาด้วยคนไม่ไหลตัด ตาย โง่ มาดิเฮียมาดิไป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 ดิ บุกเข้าโรงเรียนเลยดีไหมล่ะไปดิ เอ้ยยาหมดเหรอไม่จะหมด โอ้ยกูตาย
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่บูแล้วนะครับอยู่กับเสือ
โลโลพี่
ไอเสือน้องลุยเปล่า
ลุยเด็
รู้จักสิงกับเสือเปล่าแค่นั้นแหละ
รู้พี่
ครับผม
ขอคลิปก่อนแป๊บนึง
โอเค
เออพี่รู้จักไอ้คนชื่อว่าชื่อวรชัยที่ไปคอมเมนต์หัวเราไหม
อ่า
กูเอง
อ๋อเหรอมันจะโดนตีหัว
เล่นเลย เนี่ยมัน ไม่พันยา
แค่นั้นแหละบอลไอ้เหี้ย เอาดิสัตว์ แค่นั้นแหละ
ไม่พันยาให้อ่ะ
มันจะเกิดกูมันจะเกิดกูจะเกิดกูจะเกิดอีกรอบนึง
เดี๋ยวพี่ขอ
ตายสวย ตายสัตว์มาดิเฮีย ใครจะเอา
น้องมันเป็นตัวซอมบี้ลุงแม็ก
เอามานี่น้อง โอ้ยเหี้ย
ผมไม่ได้
ไอเสือกูขอโทษ
ชุบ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 
โอเคโอเคเดี๋ยว
ชุบ
สวยสวยสวย
โดนบล็อก
เออ
บล็อกชุบหนึ่งพ่อ
นั่นแหละ
ชุบชุบชุบ
นั่นแหละสัตว์แค่นั้นแหละสัตว์ แค่นั้นแหละสัตว์ แค่นั้นแหละสัตว์ ไม่ได้เหี้ยอะไรเยอะเลยโง่ไอ้เหี้ย
ปะล่ะ แม่ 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 หลับปะล่ะ เปลี่ยนหล่อนกูปะล่ะ เปลี่ยนหล่อน
หน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ฮะ
ไม่มีปัญญามาหรอกคุณส่งมา
มึงเอากูปะล่ะไอสัตว์มาดิไหนใครจะเอา ใครจะเอาคนไหนอะไอสัตว์มาดิ แล้วก็ขอหนึ่งหนึ่งถ้าจะเอาหมัดก็เอามาดิถ้าจะหนึ่งหนึ่งหมัดก็มาดิมาดิมาดิตรงไหนอะตรงไหนอะตรงไหนตรงไหนมาดิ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 จะเอาตรงไหนมาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิมามา
อ๋อโอเคมามึงมานะถ้ามึงรุมกูนะไอสัตว์มาดิมา
มาดิ
มามามาถ้ามึงจะเอาไอสัตว์มาดิ มึงมานะมึงมาตัวเดียวนะตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยเพื่อนไม่เกี่ยวโอเคปะกูขอชุบกูขอ
เออมา
เลือดเต็มเลือดเต็มเลือดเต็มมาเลือดเต็ม ไปเอาเพื่อนออกไปก่อนอ่ะบอกเพื่อนออกไป ไม่มีชุบนะไอสัตว์ กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์มาดิ สวนกูดิไอ้เหี้ย
นี่ไปนอนดีกว่าไอ้ควายโง่
กระจอกไอสัตว์มึงบอกเพื่อนมึงแล้วอย่าปากดีให้มันมากนะไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาหมัดคุยอะไรกระจอกไอสัตว์ เหี้ยไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลยคุย ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลยสัตว์มึงพูดดิเหี้ยหวานละน้องถ้าจะเอาก็เอา เอาเลยเปล่าไอ้เหี้ย โหแต่มันเยอะจังวะน้องไอ้เหี้ย
เข้าทีละคนใจเย็นเข้าทีละคน
ตายสัตว์
เฮ้ยโอ้โหกี้เพื่อนอีกกู
ตายเหี้ย อ๋อ
เฮ้ยเพื่อนระวัง
อ๋อ อ๋อ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยไม่ใส่ช็อปเฮ้ยเฮ้ย
ลืม เออลืม
เย็ดเข้มันใส่ช็อปเ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเอ้ามันรีบแบบกูไม่ได้ใส่ช็อป
มึงอะรีบหรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่ใช่ใจจอบจนรีบอะไอ้สัตว์เอ้ย
กูลืม
เออใครมึงกับเพื่อนกูใครรีบกันอะแค่นั้นแหละเพื่อน
แม่งบอกกูลงรถกูก็ดูแต่เสื้อตัวเองเป็นสีขาวอยู่ไอ้เหี้ย